ไมเกรนกับต่อมทอนซิลมันมีอาการยังไงฮะ
เริ่มแรกคือจะเริ่มมีไข้ก่อนปวดศีรษะก่อน
ปวดศีรษะมีไข้
ใช่ใช่แล้วก็เริ่มมาต่อมาก็จะเป็นเจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่ค่ะ
อือฮะ
พอเจ็บคอปุ๊บเนี่ยพอตอนช่วงเช้าหรือกลางวันเนี่ย เจ็บคอผ่านไปกลางคืนยังไม่ถึงประมาณ ทุ่มสองทุ่มอาการจะเริ่มออกแล้วคือจะเป็นไข้สูง
อืม มัดบิม
ใช่ค่ะบีมสีเขียว
สีเขียว เช้าสองเย็นสองช่วงแรกเห็นผลเลย
ใช่ ใช่ค่ะประมาณ2-3 สัปดาห์ก็เห็นเริ่มเห็นผลเลย
กับทอนซิลไปเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวค่ะเพราะว่าอาการแบบ ทอนซิลไม่เหมือนกับว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะปกติจะขึ้นประมาณ
อืม
เดือนสองเดือนเนี่ยเป็นแหละ
ครับ
แต่พอหลังจากบิมมาเนี่ยก็คือลดลง
อือฮึ
แล้วทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นไข้หนักก็เลยไปหาหมอ
ครับ
หมอเขา ตอนแรกเช็คดูเนื้อไอเขาเรียกทอนตอนทอนซิลนะคะ
อืม
เช็คดูว่าสมควรผ่าในช่วงแรกในตอนแรกสมควรแบบที่จะให้ผ่า
ครับ
แล้วทีนี้พอมาสักประมาณช่วงปลายช่วงเดือนธันวาประมาณกลางเดือนธันวาไปหาอีกทีหนึ่งหมอบอกว่าไอ้ที่บวมอาการบวมอักเสบของทอนซิลเนี่ยลดลง
อืม
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะให้ผ่าอยู่
อ๋อคุณหมอยืนยันว่าจะให้ผ่า
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องตามที่คุณหมอสันนิษฐานวินิจฉัยอะว่างั้น
ค่ะ แล้ว บวกกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ท่านสนับสนุนใช่
คุณแม่ก็บอกให้ผ่าซะ เสียดายไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะตัดอะค่ะแต่
อืม
ขัดคุณแม่ไม่ได้
อ๋อในเมื่อคุณแม่ให้มาคุณแม่ขอเอาออกก็ต้องยอมเอาออกนะฮะโอเคทุกวันนี้แข็งแรงดีแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ เออมีช่วงหลังผ่าตัดประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ค่ะก็เริ่มมีอาการภูมิแพ้คืออันนี้เป็น ปกติของคนที่ผ่า
เออเอออ๋อก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณหมอบอกมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วนี้
แล้ว bim ช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้ค่ะก็ตอนแรกก็คือพอทานอาหารเม็ดได้อาหารที่เป็นแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรเป็นเนื้อพวกเนื้ออะไรพวกนี้ได้
เอาแข็งได้อ่า
ใช่ของแข็งก็คือเริ่มทานbim อีกรอบหนึ่งแต่ว่าทานเริ่มจากเนื่องจากหยุดไปประมาณ2-3
อ่าฮะ
สัปดาห์เนี่ยก็เลยเริ่มทานตั้งแต่เม็ดหนึ่งก่อนก็คือเช้าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็คือมันยังไม่พอใจก็เลยเป็นสองเย็นสอง
อืมอืมแล้วก็ช่วยด้วยในเรื่องของภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ไมเกรนก็ไม่มาเยี่ยมแล้ว
ไม่มาเยี่ยมแล้วค่ะ
โอ้ดีมากขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้2แคปซูลก่อนตอนเช้า2แคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ